ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครได้ยินไหมคะ ได้ยินแล้วตอบด้วย แฮ่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน นี่เราแม่ค้าเองนะคะ และวันนี้เราก็จะมาลงแรงกับท่านชายแล้วก็หญิงเปรี้ยวกันอีกเช่นเคยจ้า ถามว่าทำไมแม่ค้าถึงให้ดูตอนล่อนลง อ๋อ แค่อยากจะบอกว่ามีคนลงด้วยเยอะมาก <laughs> จบแล้วชีวิตไม่นะไม่นะไม่นะ วันนี้จะเป็นคลิปสั้นไหมเอ่ย ลงมาเหยียบพื้นไม่ถึงสองวิ โอเคทุกคน จบคลิปแล้วนะวาซาน <laughs> หยอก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 มาดูกันจ้าว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง และท่านชายแม่ค้านางเป็นอะไรทำไมนิ่งอีหนูฮัลโหล หนูไม่ใช่มะม่วงหนูก็ร่วงได้นะถ้าหนูนิ่งแบบนั้น โอ้ขยับไปแล้วนี่ <laughs> จังหวะนี้เราก็ฟาร์มกันไปก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าแบบ ใจยังไม่กล้าพออะถามว่าใจมาไหมบอกเลยใจยังไม่มา <laughs> มันกลัวเห็นเยอะอยู่นะเมื่อกี้และแม่ค้าก็เห็นคนข้างหน้าแวบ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 ว่าไงหนูแม่ค้าก็จัดการไปเลยบอกเลยค่ะ ไม่ล่วงเฮ้ยเฮ้ยทำไมไม่ล่วงอะนายแต่เพื่อนเราก็จัดการไปได้จังหวะนี้ <laughs> เก็บของค่ะ เพื่อนจัดการได้แล้วไงเราต้องเป็นคนเก็บของเนาะแต่จังหวะนี้ทิ้งไอ้วอลไว้ให้เพื่อนนิดนึง <laughs> แต่แม่ค้าว่าคนน่าจะยังไม่หมดนะแบบ เฮ้ยเมื่อกี้เยอะนะล่อนลงกับเราเยอะนะมันจะหมดแค่นี้เหรอ ไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เลยอย่ามาหลอกฉัน ฉันไม่ชอบใจสิ่งนี้ เพราะว่าฉันกลัว ฉันกลัวเขาจะลอยหลัง <laughs> ทุกคนแม่ค้าเคยนะแบบคิดว่าปลอดภัยแล้วอะแต่สุดท้ายก็แบบ นั่นแหละ โดนศัตรูหลอยมาเจือนทิ้ง โอ้ my god จังหวะนี้แม่ค้าก็ขึ้นมาตรงนี้เลยจ้าแล้วแม่ค้าก็เห็นแล้วว่าไงแม่สาวน้อย <laughs> คิดคู่นะเว้ยแม่ค้ามีคิดคู่นะเว้ย และแม่ค้าก็ซ้ำไปแล้วหนึ่งเนาะจังหวะนี้เพื่อนเขาก็เข้ามาอีก โอ้ว่าไงจ้าพ่อหนุ่มน้อยเป็ดเหลือง แม่ค้าเฟี้ยวเงาะนะจะบอกให้จังหวะนี้ <laughs> เก็บมาสองคิวแบบเนาะๆพร้อมกับการพากเสียงจนลิ้นพันเนาะเอาซี่เอาซี่ในเมื่อมันจะลิ้นพันกันในเมื่อมันแบบจะพูดตกล่องตกอะไรแม่ค้าก็จะเอาแบบนี้แหละเออ ไม่ตรงไม่ตัดไม่คงไม่คัดอะไรแล้วจ้าเอาเลย จะตัดทำไมเราเน้นความเป็นธรรมชาติ ถามว่าธรรมชาติอะไรเหรอพี่ <laughs> ธรรมชาติลงโทษ <laughs> เรื่องโมไว้ใจแม่ค้า แม่ค้าอาจจะดูไม่โหดแต่บอกเลยอันที่จริงก็นั่นแหละไม่โหดนั่นแหละ <laughs> โอเคโอเคโมไว้มากแล้วทุกคนเราหนีจากตรงนี้กันดีกว่าเนาะไปกันเลยจ้าดีดไปเลย let's go และมาเราจะมาฟาร์มกันที่สุสานเนาะแต่บอกเลยมาถึงจังหวะนี้ <laughs> ทุกคนเขามีเจ้าที่ เจ้าที่แรงอ้าวดูแม่ค้ามาคนเดียวนะเฮ้ยและเพื่อนแม่ค้าบอกเลยไม่มีใครสนใจเลยจ้าท่านชายถ้านางมีหญิงเปรี้ยวนะมีพี่เปรี้ยวของนางมาด้วยบอกเลยแม่ค้าเป็นหมาหัวเน่า ไม่สนใจพี่เลยนะ และจังหวะนี้พ่อหนุ่มมาทำไมตรงนี้ และมือชอบกดโดน scope ตลอด oh my god จังหวะนี้บอกเลยแม่ค้าจะซ้ำแม่ค้าบอกเลยแม่ค้าไม่รอดแน่นอนทุกคน ยังไงก็ไม่รอดอ่ะ เพราะฉะนั้นซ้ำให้หมดจะลากมาด้วย <laughs> ถ้าข้าไม่รอดพวกเจ้าก็อย่าหวังเลยว่าจะได้รอด แลกมันก็จริงๆด้วยทุกคนเห็นไหมแม่ค้าไม่รอด <laughs> แต่เพื่อนเขาก็น่าจะชุบเขาได้แหละ แต่แล้วไงอ่ะ เออ แล้วไง อย่างน้อยๆเขาก็คือแบบ ยังไงเขาก็คือไม่รอดแล้วอ่ะทุกคน ต่อให้เพื่อนเขาชุบมาใหม่ก็แบบ เออแล้วไง นายอาจจะหาของยากก็ได้ แต่โอเค ไม่เป็นไรแม่ค้าพอใจแล้วเนาะ เพราะว่าแม่ค้าได้ลากศัตรูมากับแม่ค้าได้ทั้งสองคน <laughs> แหมและอยากจะบอกว่าแม่ค้าก็ได้เกิดใหม่ด้วยจังหวะนี้อุ้ยขอบคุณค่ะที่ชุบ thank you นี่แหละทุกคนท่าแท้ของแม่ค้าเนาะ ถามว่าแม่ค้าห่วงคิวเหรอ เปล่า แม่ค้าไม่ได้ห่วงคิว แม่ค้าห่วงแค่ว่า ถ้าแม่ค้าไม่รอด มันก็จะต้องมีคนไม่รอดแบบแม่ค้า <laughs> นั่นแหละทุกคนเพื่อความสะใจล้วนๆ แบบแม่ค้าไม่ค่อยโอเคแล้วถ้าแม่ค้าแบบยิงล้มแล้วเขาโดนเพื่อนมาชุบได้อะมันมันมันไม่โอเคอะแล้วเราไม่รอดอะมันมันไม่ใช่อะทุกคน ในเมื่อเราไม่รอดเขาก็ต้องไม่รอดกับเราสักคนหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมล่ะ <laughs> แม่ทุกคนอย่ากลัวเลยแม่ค้าเป็นคนดีจริงๆ ไม่เชื่อหรอไม่เชื่อถามท่านชายได้ <laughs> แม่ค้าเป็นคนดีจ้ะเชื่อใจแม่ค้าสิดูรอยยิ้มของแม่ค้าสิมาจ้าจังหวะนี้แม่ค้าได้อะไรไม่ได้ได้ Barrett โอ้โหชีวิต และทุกคนเห็นเงาอะไรแวบๆไหมฮัลโหลแม่สาวน้อยเขาน่าจะหลุดนะคะ ทุกคนคนนี้แบบโอเคงั้นมาเป็นคิวฟรีให้เราเลยเนาะ <laughs> แม่ค้ากับ Barrett มันบ่ใช่ อันนี้มันก็บ่ใช่เลย แม่ค้าบ่ยอม แต่ณจุดจุดนี้บอกเลยบ่ยอมก็ต้องได้ยอมแหละค่ะ โอ้ยมันยากจริงๆเลยเล่น Barrett ทุกคนไม่ไหวอะอย่าขำการเล่น Barrett ของแม่ค้านะ เพราะว่าปืนเนี่ยแม่ค้าไม่ค่อยจะได้จับเลยจ้าถ้าไม่จำเป็น และแม่ค้าก็เห็นเขาเก็บของจังหวะนี้ก็สะกิดไปเลยจ้าเขาน่าจะเจ็บแล้วเนาะนี่แหละข้อเสียของคนเจ็บแล้วไม่พันยา <laughs> ซ้ำไปเลยจ้า และเราก็ได้คิวเพราะ Barrett ของเรามาเนาะโอ้ยโหดอยู่เด้อว่าบ่ได้นะ <laughs> หรือเปล่าจังหวะนี้มีคนขับรถมาไหมคะก็ตั้งไอ้วอพอคือคือไปก่อน อยากจะบอกเลยว่าคนคือเยอะมาก และเขาก็น่าจะชนคนด้วยไหมคะได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้ว่าไงพ่อหนุ่มสะกิดไปแต่แบบ เฮ้ยเขาขึ้นรถทันน่ะโอ้เสียดายโอเคไม่เป็นไรงั้นเรามาฟาร์มของดีกว่าเนาะอุ้ยของคนนี้ก็คือเยอะมากแต่แบบ อ่าเสียดายกระสุนปืนน้อยไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรแม่ค้าจะเปลี่ยนปืนเนาะไม่เอา Barrett ไม่เอา Barrett เด้อไม่ไหว Barrett นะถ้า Barrett มันตอบได้มันคงบอกอ่ะแต่แกก็ได้คิวเพราะฉันนะเฮ้ยไม่เห็นเหรอ <laughs> ขอโทษจ้าอีนูขอบคุณนะที่ทำให้ได้คิวแต่บอกเลยพี่จะเปลี่ยนปืนเนาะ จังหวะนี้แม่ค้าก็วิ่งไปเลยจ้าท่านชายแม่ค้านางร่วงไปแล้ว ไม่รู้นางได้ปฏิบัติการเป็นกล่องตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> อีหนูหนูเป็นกล่องตั้งแต่ตอนไหนทำไมพี่ไม่รู้ตัว นะจุดจุดนี้เราก็วิ่งเตลิดเลยจ้าเลาะเขาเลาะอะไรไปเนาะไม่ได้ทุกคนเราต้องแบบค่อยๆไปปืนเราก็ไม่ค่อยจะดี ดูกระสุนปืนชาร์จเราสินิดเดียวเองมันจะพอทำอะไรไหมเนี่ย มันสิพอยาใส่บลสูและทุกคนแม่ค้าก็เห็นคนอยู่ข้างหน้านั้นว่าไงหนูสะกิดไปเลยจ้าแต่แบบ เฮ้ยหนูถ้าพี่โดนหนูอีกเม็ดเดียวนะหนูไม่รอดนะหนูเชื่อไหมหนูเชื่อไหม ถ้าหนูไม่เชื่อหนูออกมาให้พี่ยิงใหม่สิ <laughs> เขาบอกจะบ้าเหรอใครจะไปบ้าจี้กับเธอ แม่แม่ค้ากลัวคนดูไม่เชื่อไง มามามาเร็วมาออกให้แม่ค้ายิงก่อนสักเม็ดหนึ่ง <laughs> นายอะไม่ช่วยกันเลยอะ เขาบอกเอ้ยเธอเป็นบ้าคนเดียวไปเถอะ <laughs> แม่ก็ยังว่าเลยพากคลิปคนเดียวมันเหงา แม่ค้าเนี่ยบ้าตั้งแต่พากคลิปคนเดียวขำคนเดียวแล้วจ้า <laughs> ขำจนคนข้างบ้านเขาคงแปลกใจแล้วแหละเฮ้ย อีนี่มันเป็นอะไร <laughs> แม่ก็ยังว่าแหละถ้าแม่ค้าพากแบบอ่าตอนนี้เราก็วิ่งมาที่บ้านโรงพยาบาลแล้วนะ แล้วก็วงใกล้จะบีบแล้วด้วย วงคือเร็วมากตอนนี้ เราก็ว่าจะวิ่งไปเก็บของในกล่อง วิ่งไปค่ะวิ่งไปคือมันไม่โอเค <laughs> มันบ่ได้มันไม่มีอรรถรส ใช่จ้าไม่มีอรรถรสแต่มีลูกกระสุนมาโดน <laughs> ใจเย็นๆนี่หนูแถมเป็นกระสุน วี เอส ซะด้วยไอ้ยา เราก็รีบจัดการม้วนยาเลยค่ะทุกคนม้วนค่ะม้วนให้สุดและกระสุนปืนลูดอยากจะบอกเลยมีจำกัดค่ะมาใจหนูเปิดก่อนได้เปรียบค่ะกระโดดเข้าใส่เลยจ้าแล้วก็ยัดไปจังหวะนี้ <laughs> กระสุนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจะบอกให้ มาจ้าตั้งไอ้วอก่อนค่ะเก็บของค่ะบอกเลยโอ้ยของเยอะมากของคือฟูมาก เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเป็น วี เอส เอส แล้วก็เอาลูกซองมาเนาะมาค่ะของมันต้องมีโอ้ยของเต็มไม้เต็มมือเลยทีนี้ แต่ยาเนี่ยบอกเลยนิดเดียว <laughs> ไปจ้ามีเลือดแล้วนะเนี่ยชุบได้ชุบได้และแม่ค้าก็จัดการมาเปิดแบบ เขาเรียกอะไรทุกคนสมบัติหรือเปล่าไม่รู้เนาะกดเปิดไว้ให้เพื่อนหน่อยนิดนึง ไปค่ะไปชุบกันจ้าบอกเลยนะแม่ค้าเจ็บมากจังหวะนี้แม่ค้าจะไม่เลือกนะว่าจะชุบใครใครดวงดีได้เกิดก่อนก็คนนั้นแหละรอด <laughs> เพราะว่าวงมันแรงวงมันแรงมันเจ็บเกินจะทนไหว แม่ทุกคนแม่ค้าเป็นคนร้องเพลงเพราะ เพราะอะไรถึงร้องนะ <laughs> แม่ทุกคนมันจะเพราะไม่เพราะไม่สำคัญถ้าใจเรารักมันได้หมดแหละเชื่อแม่ค้าสิ เราทำแล้วมีความสุขเราก็ร้องไปเถอะปัญหามันไม่ใช่ของคนร้องอย่างเราปัญหามันคือของคนฟังเนาะ <laughs> หยอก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  <laughs> หยอกเล่นนะทุกคนแม่ค้าเหงา พากย์คลิปคนเดียวเป็นบ้าแล้วเนี่ย หัวเราะคนเดียวทั้งคลิปเลย ไม่รู้ตลกอะไรแต่บอกเลยหัวเราะไว้ก่อนจังหวะนี้เราก็เลาะเลาะเข้าวงกันเลยเนาะเพราะว่าแบบวงใกล้จะบีบแล้วจ้าท่านชายหนูไปเก็บปืนนี่หนูและตอนนี้ไม่รู้คนอยู่ไหนอะแบบ เนี่ยมันเงียบๆแบบนี้มันน่ากลัวแล้วแม่คะก็เห็นคนล่อนลงมาจ้าจังหวะนี้ ว่าไงพ่อหนุ่มสกิดไปเลยค่ะ <laughs> และท่านชายนางก็เก็บมาได้เนาะซ้ำให้นางไปก่อนเดี๋ยวนางจะโดนลัดคิว <laughs> พ่อหนุ่มคนนั้นเขาชนว่าวหรือเป็นเพื่อนเขาหนอไม่รู้ ที่รู้ๆมีศัตรูสกิดมาจ้าจังหวะนี้ รีบพันยาซ่อมเกาะกันเลยทีเดียวจ้ามาท่านชายหนูวิ่งจ้าบอกเลย วิ่งแบบไม่ต้องสนอะไรไม่ต้องสนข้อเข่าของตัวเองด้วย <laughs> ไปค่ะบอกเลย เป้าหมายของเราก็คือป้อมข้างหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวขอหลบอยู่หลังต้นไม้ดูสถานการณ์แป๊บนึง มาไอ้หนูขึ้นมาเร็ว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  my god ขึ้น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  และอยากจะบอกว่ายิ่งเรารีบก็เหมือนมีอะไรซ้ำเติม <laughs> ท่านชายหนู และแม่ค้าก็ว่าจะตั้งไอ้วอชุบน้องตัวเองจังหวะนี้ มีหลังเข้าหรือเปล่า ก็อย่างที่สโลแกนเราว่าทุกคน ไปให้สุดและหยุดที่เป็นกล่อง